พร้อมแล้วที่จะไปเฉิดฉายที่งานนิวยอร์กแฟชั่นวีคสำหรับแอนนา เสืองามเอี่ยมและเพื่อนๆนางงาม MUT โดยใน IG กองประกวดได้โพสต์ภาพ พร้อมบอกว่าพวกเธอพร้อมแล้วกับการเดินทางสุดพิเศษมุ่งหน้าสู่นครนิวยอร์กกับการเดินทางเพื่อโอบกอดประสบการณ์และต้อนรับเดือนสำคัญ ที่เป็นจุดเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ของเหล่าดีไซเนอร์ นักออกแบบแฟชั่นเลิฟเวอร์ณนิวยอร์กซิตี้หนึ่งในเมืองที่เป็นหมุดหมายสำคัญของวงการแฟชั่นและงานศิลปะระดับโลกแอนนา เสืองามเอี่ยมและเพื่อนๆ นำโดยมานิต้า ดวงคำฟาร์เมอร์ โอปอล สุชาตาช่วงศรีและเรเน่ เวโรนิก้า ปากาโน การเดินทางครั้งนี้แอนนายังจะเป็นช่วงเวลาพิเศษของเธอแล้วก็น่าจดจำ เพราะเธอจะมีโอกาสได้พบที่สุดของช่างภาพคนสำคัญระดับโลกที่แฟนนางงามประทับใจ เพื่อเริ่มทำสิ่งใหม่ๆร่วมกันในโปรเจกต์พิเศษ ที่เราเชื่อว่าจะทำให้ทุกคนตื่นเต้นไม่น้อยไปกว่าเรา และในโอกาสนี้แอนนายังจะได้ร่วม train กับบุคคลสำคัญในวงการนางงาม ในคลาสเรียนพิเศษ และยังจะมีกิจกรรมพิเศษอีกมากมายตลอดการเดินทาง ไปจนถึงวันที่ 18 กันยายนนี้ ซึ่งในครั้งแรกก็จะมีรายชื่อของอาย กัญญาลักษณ์ที่จะได้ร่วมทริปนี้ด้วย แต่สุดท้ายเพจบ้านนางงามจักรวาลก็ได้ออกมาเผยว่าอายกัญชวดบินร่วมแคทวอล์กนิวยอร์กแฟชั่นวีคเนื่องจากเธอไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สาเหตุมาจากที่เธอมีปัญหาสุขภาพ เรื่องลิ้นหัวใจรั่วที่เป็นตั้งแต่เด็กทำให้อายไม่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด ดังนั้นจึงไม่สามารถบินเข้าสหรัฐอเมริกาได้ตามมาตรการของประเทศ งานนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเราจะติดตามรายละเอียดจากทางกองประกวดมาฝากอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ